สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะจันทร์ถึงศุกร์เลยในรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ ตอบปัญหาด้านกฎหมายให้ท่านผู้ชมนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมท่านใดที่จะโทรเข้ามาปรึกษากับอาจารย์สมบัติวงศ์กำแหงค่ะ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก นะคะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันหลายอาทิตย์เลย
นะฮะ
นะคะ อาจารย์เดินสายไปสอนหนังสืออยู่
เดินเดินสายใช่ครับผม
อืมนะคะ ส่วนวันนี้ถ้าใครที่ มีประเด็นต้องการสอบถามอาจารย์ก็โทรเข้ามานะคะ ที่เบอร์เดิมเลยนะคะ วันนี้ก่อนที่ระหว่างรอสายท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
มีประเด็นตอนนี้ฝนตกค่อนข้างเยอะเลย ไปจังหวัดไหนตอนนี้ฝนเทลงมานะคะค่อนข้างหนัก
เอ่อไปจังหวัดไหนฝนเทลงมาค่อนข้างหนักหรือเปล่า
อืม ค่ะ อืมอันนี้อันนี้เฉพาะทางซีกภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือกรุงเทพมหานครยกเว้นภาคใต้นะคะภาคใต้ตอนนี้แล้งหนักเลย
<laughs> ต้องถาม บอก อืม <laughs> ครับก็คือคือบอกว่าไปเนี่ยไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้เจอฝนเยอะไหมปรากฏว่าที่เยอะที่สุดเจอกรุงเทพฮะ
นะคะ อืม อืมกรุงเทพเยอะที่สุด
อืม ครับ
นะคะยิ่งโดยเฉพาะช่วงช่วงเย็นๆฝนจะตกหนักค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ใช่ใช่ตอน ตอนที่ขับรถกลับเนี่ยโทรเช็คที่บ้านก็บอกกรุงเทพฝนตกหนักมากขับรถระวังหน่อยระวังเจอฝน
อืมแต่ปรากฏต่างจังหวัดไม่ตกเลยค่ะอาจารย์
ขับตลอดทางไม่เจอฝนเลยครับแล้วมาเจอแถวใกล้ๆบ้านเนี่ย
อืม เอ๊ะอันนี้ต้องแปลกใจต้องถามกรมอุตุแล้วนะคะว่าทำไมอยู่ๆฝนมันถึงตกกรุงเทพค่อนข้างหนักเลย
เขตเขตที่ไม่อยากได้น้ำเนี่ยจะได้น้ำเยอะ
อืม ใช่เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เมือง
ครับ
อ่ะเกษตรก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีปลูกนะคะแต่ปรากฏว่าฝนตกค่อนข้างหนักแต่ที่ผ่านมาค่ะอาจารย์เมื่อวันซืน
ครับ ครับ ครับ
ปรากฏว่าฝนทั้งตกลมก็แรงนะคะในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะป้ายเรื่องของการโฆษณาก็เยอะด้วยป้ายที่ไปติดตามหมู่บ้านเรือนก็เยอะปรากฏว่าป้ายพังลงมาค่ะบริเวณพระรามสอง
อืม ครับ อืม ครับ ซ้ำแล้วซ้ำอีก
ใช่ดิฉันจำได้ว่ามันเคยเกิดหลายรอบ
ไม่ไม่ ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ทราบว่าควบคุมกันแบบไหนอย่างไรลอดหูลอดตาไปหรือไม่
ค่ะการล้อมคอกไม่มีอืม
จริง หาวัวไม่เจอมันก็เลยไม่รู้จะล้อมคอกที่ไหน
ค่ะเห็นกทมเองก็มีมาตรการแบบนี้บอกว่าจะมีการคุมเข้ม
<laughs> ครับ
ป้ายไหนเลี่ยงกฎหมายก็พยายามที่จะเข้าไปควบควบคุมให้มีการรื้อถอนแต่ปรากฏว่าพอพังครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็มาบอกว่าจะมีการคุมเข้มครั้งหนึ่ง
คำคำอธิบายก็อาจจะบอกว่ามาจากเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ
นะคะ อืม
เมืองขยายมากขึ้น
ค่ะ
การควบคุมดูแลก็ลอดหูลอดตาไปบ้าง
อืม
แต่จริงๆป้ายที่ล้มเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่แถวบางมดค่ะพระรามสอง
ในจุด ทำทำให้ลอดหูลอดตาได้หรือเปล่าไม่ทราบ
อืมนะคะที่ฉันขับรถผ่านเส้นนั้นบ่อย
อืม
ก็ลงทางด่วนมาถนนก็ใหญ่อยู่ป้ายก็ป้ายก็เห็นชัดนะคะไม่รู้ว่าลอดหูลอดตาได้ยังไง
ครับ ครับ จริง อ่าจริงจริงถ้าถ้าว่ากันโดยกฎหมายเนี่ยป้ายลักษณะอย่างนี้ทำไมทำไมต้องเข้าไปควบคุมสังเกตไหมครับว่าเวลาก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นโครงเหล็กแล้วก็ติดติดตั้งตรึงตาถาวรกับที่ดิน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็เลยไปเข้านิยามของความหมายคำว่าอาคารของพรบควบคุมอาคาร ดังนั้นพอไปเข้าความหมายตรงนั้นปุ๊บเนี่ยคุณจะทำอะไรคุณก็ต้องขออนุญาต
อืม ค่ะ
นั่นการขออนุญาตเนี่ยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราจะสร้างบ้านหรือต่อเติมในกทมเนี่ยพอแตะลงไปปุ๊บเจ้าที่เขตมาเร็วมาก
อืม ค่ะ
แต่แต่น่าสงสัยเหมือนกันว่าเวลาป้ายมันขึ้นไปเนี่ยทำไมเจ้าที่เขตมองไม่เห็น
อืม นะคะเขาบอกว่าขึ้นไปก่อน
อืมมันก็เป็นปัญหา ครับ
แล้วค่อยมาขอรับรองทีหลัง
อ่ะขึ้นไปก่อนแล้วมาขออนุญาตขอรับรองทีหลังตรงนี้ตรงนี้ก็ต้องผ่านการตรวจสอบนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เวลาขึ้นปุ๊บเนี่ยปกติถ้าเป็นการก่อสร้างอาคารถ้าไม่ขออนุญาตไม่มีใบอนุญาตก่อสร้างเนี่ยคุณก่อสร้างไม่ได้ครับ
อืม
และเวลาเราเราลงเสาเข็มแค่ลงเสาเข็มต้นแรกนี่
ค่ะ
เจ้าที่เขตมาละ
อืม
แล้วก็ตรวจสอบขอดูใบอนุญาตถ้าไม่มีสั่งระงับเลย
ค่ะ อันนี้มันคล้ายๆเหมือนการต่อเติมอาคารใช่ไหมคะคล้ายๆไหม
ที่ที่ มันมันมันก็คือคือต้องได้รับอนุญาตก่อนครับถึงทำได้เพราะฉะนั้นพอป้ายมันขึ้นโครงขึ้นมาปั๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่เขตก็น่าจะน่าจะเห็นแล้ว
อื ม อืม นะคะ
แต่อาจจะพยายามอธิบายช่วยนะครับว่า
อืม <laughs> ค่ะ
ป้ายป้ายนี่คงใช้เวลาไม่กี่วัน
อืม
แต่สร้างบ้านนี่ใช้เวลาแรมเดือนแรมปีเพราะฉะนั้นโอกาสที่สร้างบ้านจะรอดหูรอดตานี่ก็น้อยกว่าป้าย
อืม ค่ะ
ป้ายขึ้นโครงอาจจะสามวันเจ็ดวันเสร็จปุ๊บตั้งปุ๊บเลยจบ
อืมค่ะ
แต่เมื่อเห็นแล้วเนี่ยอำนาจของเจ้าพนักงานก็คือขอดูใบอนุญาตถ้าไม่มีนะครับแปลว่า
อืม
ปลูกสร้างโดยไม่รับอนุญาตเพราะฉะนั้นทำป้ายขึ้นมาโดยไม่รับอนุญาตก็ต้องสั่งให้รื้อถอนได้
อืม ค่ะ
แล้วถ้าไม่รื้อถอนก็ใช้อำนาจของรัฐนั่นแหละเข้าไปทำการรื้อถอน
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปเรียกเก็บค่ารื้อถอนจากทาง
อืม
ผู้ที่เป็นคนติดตั้งป้ายตัวนี้ขึ้นมา
อืม นะคะ อันนี้คืออำนาจของทางกรุงเทพมหานครที่สามารถดำเนินการได้หากพบป้ายแบบแบบนี้แต่เดี๋ยวเราค้างเรื่องนี้ไปก่อน
ครับ ครับ
มีสายจากทางบ้านมารออาจารย์แล้ว
กำกำกำลังจะเลี้ยวไปวังน้ำเขียว
<laughs> นะคะ คุณธวัชชัยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณธวัชชัย
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับ จะสอบถามหน่อยครับ
ครับเชิญเชิญเลยครับ
ค่ะเรื่องอะไรคะ
เรื่องเขากู้เงินไปครับ
ครับ
อืม ค่ะ
แล้วจะเขียนสัญญาเอาไว้ครับ
อืม แล้วยังไงคะ
กู้เขากู้กู้ไปสองแสนห้าครับ
ครับ
อืม กู้เราไปอืม
แล้วจะผ่อน ผ่อนชำระเดือนละห้าพัน
ครับมีสัญญาเรียบร้อยเขาเซ็นชื่อเรียบร้อย
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับแล้วกำหนดชำระเมื่อไหร่ครับ
เขาจะชำระให้ทุกเดือนละเดือนละห้าพันครับ แล้วเขาไม่ได้ชำระมานะ
เดือนละห้าพันแล้วเขากำหนดจ่ายทั้งหมดภายในเมื่อไหร่ครับ
เขาไม่ได้เขียนว่าครบกำหนดแต่เอาเขียนแต่ว่าให้ให้ ให้ ชดใช้จนหมดนะครับ
แปลว่าเดือนละห้าพันจนกว่าจะหมดครับปัญหาคือเขาจ่ายกี่งวดแล้วค้างเท่าไหร่
ใช่ใช่ครับ ตอนนี้ค้างอยู่ที่สองแสนห้าครับ
สองแสนห้า
ยังไม่ได้จ่ายเลยเลยสิคะ ถ้าสองแสนห้า
เขาจ่ายมาแล้วเขาเขาหยุดจ่ายไปครับ
อ๋อค่ะ
อืม
ที่จริงมันเงินมันสามแสนนะครับ
ครับ
อ๋อ จ่ายไปแค่ห้าหมื่น
แล้วทีนี้ที่จะปรึกษาคืออะไรครับ
อืม
ก็คือตอนนี้คือถ้าผมจะไปฟ้องฟ้องร้องได้ไหมครับ
ครับฟ้องร้องได้ครับก็เอาตัวสัญญากู้นะครับสัญญากู้ที่เขียนกันกรอกเรียบร้อยเนี่ยประเด็นก็คือในสัญญากู้กรอกอัตราดอกเบี้ยไว้ร้อยละสิบห้าต่อปี
ครับ ครับ
นะครับกรอกเกินร้อยละสิบห้าต่อปีไม่ได้แล้วสัญญากู้ที่เรามีอยู่เนี่ยก็มีช่องผู้กู้ผู้ให้กู้ลงนามครบถ้วนมีพยานเซ็นไว้ใช่ไหมครับ
มีพยานสองคนครับ
ครับมีพยานสองคนเซ็นไว้เรียบร้อยก็เอาเอกสารฉบับนี้นะครับไปให้ทนายนะฮะเดี๋ยวทนายเขาจะจัดการดำเนินการฟ้องร้องให้อาจจะมีการออกหนังสือบอกกล่าวทวงถามก่อน
ครับ
อืม
ครับ
แล้วตัวสัญญากู้เขาก็จะเอาไปปิดอากรสแตมให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือถ้าไม่ปิดนี่ฟ้องไม่ได้
แต่ ครับ แต่ตอนนี้ไอ้คนกู้ครับ เขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วครับ
ครับจะเปลี่ยนชื่อไปไหนก็ช่างครับมีสำเนาบัตรประชาชนเขาไหม
อืม ค่ะ
มีครับ
มีใช่ไหมครับก็เอา
อืม
ใช่ครับ
สำเนาบัตรประชาชนเขานั่นแหละให้ทนายไปด้วย แล้วเลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลักเนี่ยเขาจะเปลี่ยนชื่อไปอีกสิบชื่อร้อยชื่อก็จะต้องเจอว่าล่าสุดเขาชื่ออะไร
ค่ะ อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาทนายฟ้องก็จะฟ้องชื่อเดิม
ค่ะ อืม
หรือชื่อใหม่ที่ปรากฏตามทะเบียนบ้านที่ตรวจพบไม่มีปัญหาครับเป็นคนเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
นะคะ คุณธวัชชัยคะ มีอะไรสอบถามไหมคะ
อันนี้ไปไปที่ศาลเลยได้ไหมครับ คือเราเอาหนังสือฉบับที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ย
อืมเอาไปที่
คือ
ไปไป
ศาลได้เลยหรือเปล่า
ไปที่ศาลเลยมันสองแสนกว่าเนี่ย
อืม ค่ะ
ไปปรึกษาดูก่อนได้แต่เข้าใจว่าเรื่องนี้ทางศาลก็คงคงอำนวยความสะดวกได้ไม่ถนัดนักนะครับ
อืม
อ๋อ
นะก็ก็น่าน่าจะไปปรึกษาทนายความดีกว่าทนายความ
อันนี้ก็ต้องไปหาทนายใช่ไหมครับ
อืม
จะทำหน้าที่ฟ้องให้คือศาลน่ะทำหน้าที่เป็นกรรมการ
ค่ะ
ครับ
ก็คงไม่ทำหน้าที่ฟ้องให้เราหรอกครับเพราะถ้าศาลฟ้องให้เราแล้วเดี๋ยวศาลจะตัดสินยังไง
อืม นะคะ
อ๋อครับ
นะครับ
ก็ไปต่อทนายเลยนะคะ
อันนี้เราเราต้องเราต้องไปหาทนายใช่ไหมครับ
ครับไปหาทนายครับ
ใช่ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ ถ้ามีเอกสารหลักฐานอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหานะคะ สามารถดำเนินการฟ้องร้องได้เลย
ก็ดำเนินการฟ้องร้องได้เลย
อืมนะคะ
นะครับก็ไปติดต่อทนายความออกหนังสือบอกกล่าวทวงถามคือเวลาโนติสไปเนี่ย
อืม
ถ้าลูกหนี้ไม่ดื้อแพ่งจนเกินไปเวลาออกโนติสไปก็อาจจะกลับมาเจรจา
ค่ะ อื
มาขอจ่ายขอผ่อนก็ก็ไม่ต้องฟ้องก็ได้ครับถ้าผ่อนกันต่อไปได้แต่ถ้าไม่มาก็ฟ้อง
ม ค่ะ อืม อืม
นี่สักครู่ในประเด็นที่ถามก็อาจจะมองว่าเอ๊ะคดีนี้เป็นคดี คุ้มครองผู้บริโภคหรือเปล่าเป็นคดีมโนสาเร่เล็กๆน้อยๆหรือเปล่าแล้วไปยื่นฟ้องร้องต่อศาลอะไรพวกนี้
ค่ะ อืม ค่ะมันดูเงินเล็กน้อยประมาณนั้น
ครับก็อาจจะจะลองไปปรึกษาทางประชาสัมพันธ์ศาลก่อนก็ได้ครับว่าว่ามีคำแนะนำอะไรอย่างไร
อืม ค่ะ
แต่ ในกรณีที่ศาลเกิด ช่วยเขียนฟ้องเขียนอะไรให้พอเขียนฟ้องเสร็จมันมีธุรการอีกเยอะนะฮะว่าพอไปฟ้องเสร็จปุ๊บนี่จะไปส่งหมายเรียกสำเนาคำฟ้องจะทำยังไง
อืม ค่ะ อืม
และจะทำหมายแบบไหนส่งให้ฝ่ายจำเลยฝ่ายจำเลยยื่นคำให้การมาไอ้ตรงนี้จะยุ่งตรงนี้ครับ
อืม ค่ะ
พอจำเลยยื่นคำให้การสู้คดีปั๊บเราไม่มีทนายแล้ว
อืมอืม
ศาลบอกไอ้ที่ไอ้ที่ปรึกษาแล้วเขียนฟ้องให้เนี่ยก็เขียนฟ้องให้แต่เราจะสู้คดีกันเนี่ย
อืม ค่ะ
ศาลไม่มีทนายให้นะ
อืม เราต้องไปหาทนายเองถ้าอย่างนั้นอย่าไปเริ่มต้นที่ศาล
ก็วิ่งหาทนายอีกเหมือนเดิม
เริ่มต้นที่ทนายดีกว่า ไปหาทนาย
คือคือถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเริ่มต้นที่ที่ทนายให้เขาดำเนินการให้นะครับ
อืม ค่ะ อืม แล้วบางคนบอกว่าเงินสองแสนมันน้อยเกินไปหรือเปล่า ค่าดำเนินการมันจะแพงกว่านั้นหรือเปล่าคะ
ไม่ ไม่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 น้อยอะครับในส่วนค่าดำเนินการก็คุยกับทนายว่า
อืม อืม
ตกลงมีค่าใช้จ่ายยังไงค่าดำเนินการอย่างไรค่าวิชาชีพอย่างไรก็คุยกันซะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ทนายก็จะมีเอ่อก็ก็ลองไปสอบถามก่อนก็ได้ครับมันอยู่ที่ว่าปรึกษาแล้วเห็นด้วยไหมในหลักการดำเนินการปรึกษาแล้วเนี่ยคดีอย่างนี้ต้องใช้ทนายความระดับไหนทนายความสิบปียี่สิบปีหรือทนายความใหม่อะไรพวกนี้เขาก็สามารถจัดสรรให้ได้
อ่าลองไปพูดคุยดู ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม นะคะ เรากลับมาเรื่องของป้ายโฆษณากันก่อนนะคะ
ครับ
เมื่อกี้ที่เราพูดไปเรื่องของการก่อนที่จะติดตั้งป้ายกรุงเทพมหานครจะต้องมีการอ่าออกใบอนุญาตนะคะ
อืม ครับ
แต่จริงๆแล้วพออันเนี้ยมันมีการติดตั้งป้ายไปก่อนที่จะ
ครับ
กรุงเทพมหานครจะมีใบอนุญาตให้นะคะ
อืมเพราะฉะนั้นการดำเนินการอย่างนี้ไปก็ถือว่าทำโดยทำโดยไม่ชอบป้ายที่ก่อสร้างขึ้นทั้งหมดก็ไม่ชอบ
อืม ค่ะ
คนที่ดำเนินการก็น่าจะมีโทษทางอาญาจำคุกและปรับด้วยตามพรบควบคุมอาคาร
อืม ตั้งแต่คนที่ไปดูเลยหรือเปล่าคะ ตั้งแต่คนทำป้ายไปถึงวิศวกร จนมีการหลีกเลี่ยงด้วยหรือเปล่า
จะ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 มีวิศวกรหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจนะครับอาจจะมีคนมารับจ้างก่อสร้างบอกเดี๋ยวจะขึ้นโครงตัวนี้ให้ทำให้
อืมอืม